อุ้ยขาวขาวครับขาวขาวครับ ปลาอะไรครับผมขาวขาวปลาสลิด โอ้โอ้ดิ้นเลยนะครับ โอ้ปลานิลครับผม โอ้โอ้โอ้มีครับผมดิ้นอยู่นะครับปลาอะไรครับผม ดิ้นอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนปลาอะไรครับปลาอะไรครับเพื่อนเพื่อน ปลาอะไรครับ โอ้ปลาช่อนครับผมดูครับ โอ้ โอ้มีครับผมดิ้นอยู่นะครับดิ้นอยู่นะครับ ปลาอะไรครับผมปลาอะไรครับผม โอ้เห็นหางแล้วนะปลาช่อนครับ โอ้โหใส กิโลอีกแล้วครับผมดูครับ ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมก็มากู้ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับรอบนี้นะครับผม ไปกันเลยครับผมไปกันเลยครับ เราไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ มาลุ้นหมายนี้กันก่อนนะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ครับหมายนี้นะครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นหลังนี้กันก่อนนะครับผม หลังแรกนะครับ นกกระจิบร้องดีมากเลยนะ เสียงดีนะ โอ้โหนกนกนก ไม่เข้านะครับยื้อท้ายรอบดูก็ได้นะ ถ้าไม่ดิ้นนี่ก็แสดงว่าไม่เข้า เข้าก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ไม่เข้านะครับ แห้วนะครับหลังแรก ไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ หลังแรกก็แห้วนะครับอืมเจอโครกปลาช่อนอีกแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆ ตรงหน้านะครับโครกปลาช่อน ครับผม โครกปลาช่อนนะครับเห็นตัวหรือเปล่านะครับ ครับ โครกปลาช่อน หลังต่อไปกันเลยนะครับหลังที่สองนะครับผม หรือว่าลูกที่สองนะครับ ได้เพิ่มหรือจะได้ตัวหรือเปล่านะครับรอบนี้ มีหรือเปล่าครับผมหลังนี้ หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยครับผม ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับผม ต่อหลังนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ ได้ตัวไหมนะครับหมายนี้ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม อุ้ยขาวๆครับขาวๆครับ ปลาอะไรครับผมขาวๆปลาสลิด โอ้ โอ้ดิ้นเลยนะครับ โอ้ปลานิลครับผม โอ้โห ปลานิลมีด้วยครับผมหมายนี้ โอ้โหสองตัวครับ ครับเกือบหลุดไปตัวแล้วครับผมดูครับโอ้โหปลานิล อือหือ ตัวใหญ่เลยครับผมปลานิล โอ้โหสองตัวนี้เป็นโลเลยครับ โอ้โห ได้มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับผม ยอดนะครับ ปลานิลนะครับผม แล้วก็ปลาสลิดตายนะครับหนึ่งตัว โอ้โห อ่าครับเพื่อนๆก็มาลุ้นหมายนี้กันต่อเลยนะครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับหมายต้นตาลนะครับ ครับหลังนี้นะครับหลังรูอยู่อ่า ข้างทางนะครับ ครับหลังนี้นะครับผม ยกกันเลยนะครับ ได้แต่งรอบด้วยนะครับผม น้ำใสนะครับหมายนี้ มีหรือเปล่าครับผม อะไรครับ อะไรครับติดไม้ครับผม อืม โอ้มีครับผมมีครับผมปลานิลครับ หนึ่งตัวครับผม ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับปลานิลครับผม ครับ ใสสวยเลยนะครับปลานิล ยอดนะครับเดี๋ยวไปดูหลังข้างในนะครับที่ อ่าต้นตาลข้างในนะครับ อ่าครับเพื่อนๆก็จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม ก็มาลุ้นกันเลยนะครับ นะครับหลังนี้นะครับ หลังข้างในนะครับผม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้มีครับผมดิ้นอยู่นะครับปลาอะไรครับผม ดิ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ ดิ้นรอบสันเลยนะครับผม ครับรอบหลายๆก็เข้านะครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับเพื่อนๆ ปลาอะไรครับ โอ้ปลาช่อนครับผมดูครับดูครับ ปลาช่อนครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับผมปลาช่อนนะครับ ยอดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับปลาช่อนครับผม อ่าเดี๋ยวยกหลังนี้กันต่อนะครับนี่หลังใกล้ๆกันนะครับ ที่ว่าเห็นผมคลุมหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาปลา ก็เอาก็เอาตั้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวยกหลังนี้กันเลยครับผม ดิ้นเลยนะครับปลาช่อน ยกหลังนี้กันเลยครับผม ต่อกันนะครับ หลังนี้ ถ้าเข้ามาก็โดนประจำเลยนะครับขนาดว่าลอบหลายๆนะครับผม รอบนี้จะโดนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ว่ามันต้องเข้าบ้างนะครับ น้ำแบบนี้นะครับ หมายแบบนี้ คุณครับ มีหรือเปล่าครับ หืม ไม่มีนะครับ หรือว่าลอบขาด ไม่มีนะครับเพื่อนๆลอบขาดหรือเปล่าครับผม อืมนี่ครับ รูขาด อืมน่าว่าออกไปแล้วนะครับ แต่น่าจะผมว่าน่าไม่ใช่ปลาช่อนนะครับถ้าว่าปลาช่อนตัวใหญ่ก็ออกไม่ได้นะเพราะขาดนิดเดียวเองครับผมดูครับ ก็จับปลาช่อนอ่าลูกนี้ก่อนนะครับ อ่าต่อหลังนี้กันอีกหลังนะครับเพื่อนๆยังมีอีกหลังนะครับข้างในนี้นะ เดี๋ยวท้ายรอบดูนะครับเข้าหรือเปล่า โอ้ โอ้มีครับผมดิ้นอยู่นะครับดิ้นอยู่นะครับ ปลาอะไรนะครับผม ดิ้นใหญ่อีกแล้วนะครับผม โดนจริงๆนะครับหลังนี้ หรือว่าลูกนี้นะครับผม โอ้ กระทุ้งท้ายรอบเลยนะครับกระโดดทุ้งท้ายรอบเลยครับ เห็นไหมครับผม ปลาอะไรครับผมปลาอะไรครับผม โอ้เห็นหางแล้วนะปลาช่อนครับ โอ้โหใส กิโลอีกแล้วครับผมดูครับ อือหือ ครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับปลาช่อน ดูครับ ไซส์กิโลได้นะครับตัวนี้นะครับ ใหญ่นะครับ ยอดนะครับ อ่าครับผมก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการ อ่ากู้ลอบดักปลา รอบนี้นะครับ ก็รอบนี้ก็ได้ตัวอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ ผลงานนะครับมามาเลยนะครับผม ปลาช่อนสองตัวแล้วก็ปลานิล สามตัวแล้วก็ปลาสลิดนะครับ นี่ก็ประมาณสัก อ่าสามกิโลนะครับน่าจะได้นะครับปลาที่ว่าได้ อ่า รอบนี้นะครับวันนี้นะครับผม มันมาเลยครับผม หนักเลยนะครับ ปลาช่อนไซส์กิโลนะครับตัวนี้นะครับ นะครับได้ตัวตลอดนะครับผมใส่ลอบอ่าดักปลาแบบนี้นะครับ ไม่พลาดนะครับเพื่อนๆ อ่าครับผมก็ สำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนนะครับก็จะได้ อ่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับ ก็ถ้าว่า อ่าเพื่อนๆอ่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ว่าเข้ามาติดตามใหม่นะครับ อยากรู้ อ่าวิธีการใส่ลอบยังไงก็สามารถ อ่าสอบถามมาคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ก็บางครั้งก็ ผมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าสักหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่า จะตอบทุกคนนะครับ ผมที่ว่าเข้ามา อ่าให้กำลังใจช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ตอบทุกคนเลยนะครับ ผมนี่ครับ ผลงานนะครับ อีกรอบครับผม ให้ดูนะครับ อ่าครับก็กลับนะครับผม บ๊ายบายนะครับ เพื่อนๆ ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ รอบหน้า